ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองบนครับวันนี้เราพบเจอกันที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านครับช่อง ยูทูบ ของเรานะครับวันนี้พา เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมชมนะครับสินค้าก่อนที่เราจะส่ง นะครับตัวด้านหลังของผมนี้จะเป็นสามสองศูนย์ จี ซี นะครับมาดูกันเลยครับสามสองศูนย์ จี ซี คันนี้ นะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับบาทถ้วนนะครับคันนี้จะเดินทางไปปาจีนนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือว่าเป็นบล็อกเดียวกันกับรถใหม่ที่บ้านเรานะครับแตกต่างกันที่ตัวนี้ผลิตที่ญี่ปุ่นครับ Japan ทั้งคันนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับมีมาให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับใบแท็ก ใบแท็กตัวนี้เป็นหกสิบเซน นะครับตัวนี้ไม่ใช่ว่าเป็นแท็กใหญ่นะครับมันถือว่าเป็นแท็กมาตรฐานของเขานะครับตัวนี้แล้วก็ฐานวางรองเท้าที่แรกเนี่ยน้องเขาจะคว่ำลงนะครับอันนี้เราก็ทำการหงายขึ้นนะครับแล้วก็ตกแต่งให้คุณลูกค้าสวยงามนะครับอุปกรณ์ภายในเช่นเคยครับล้างแอร์ติดฟิล์มนะครับอุปกรณ์ตัวรถ ตัวนี้เราไม่ได้ทำสีใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสีเดิมๆมาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ กับสามสองศูนย์ จี ซี นี่ครับอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างที่บอกไปครับเป็นอะไรตัวเดียวกันกับที่รถใหม่บ้านเราเลยนะครับระบบไส้กรองต่างๆก็สามารถเบิกที่ ศูนย์ได้เลยนะครับอุปกรณ์ ตกแต่งต่างๆนะครับเหมือนกับรถใหม่บ้านเรานะครับทุกประการนะครับแต่แตกต่างที่ว่าน้องเขา ประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan เนาะนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีให้นะครับ นี่สวยๆนะครับตัวนี้ <coughs> นะครับตัวนี้นะครับกล้องน้องเขามีปัญหานะครับกล้องมองหลังแต่เราก็ สั่งอยู่นะครับแต่ของยังมาไม่ทันนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าจะเอาไปโรงงานก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ตามไปใส่ที่หลังนะครับตัวนี้จะมีเป็นกล้องมองหลังนะครับก็ เดี๋ยวเราสั่งไปเราสั่งไปแล้วล่ะนะครับแต่ของยังไม่มาเดี๋ยวเราก็จะ ให้ทีมช่างไปใส่ที่หน้างานนะครับเพราะคุณลูกค้าไปไม่ไกลอยู่ปาจีนนี่เองนะครับปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกนี่สวยงามครับนี่สวยมากนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มพิเศษก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ กรองดักน้ำนะครับตัวนี้เป็นของโกเบโก้นะครับอันนี้คุณลูกค้าต้องการให้เราติดตั้งระบบกรองดักน้ำเพิ่มเติมขึ้นมานะเพื่อจะดัก น้ำไปในในในส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาดักตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็คือกรองดักน้ำเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เขาก็จะละเอียดหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเราจะดักหยาบก่อน นะครับดักหยาบเพราะว่าไส้กรองตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับไม่แพงนะครับอุปกรณ์ปั๊มไฮดรอลิกก็เดิมๆครับไม่มีรอยถอดนะครับไม่มีรอยปรับแต่งตัวนี้มาสวยนะครับสวยมาก ตัวนี้ปี สองพันสิบ เก้า กันเลยนะครับตัวนี้มีระบบน้ำยาพูสตาร์ทหรือว่าน้ำยาแอดบูนะครับก็เติมนะครับตรงนี้นะครับ ครับเราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับนี่เติมให้มาตรฐานนะครับก็คือพูดง่ายไปใช้กันยาวๆนะครับกับระบบน้ำยา แอดบูนะครับตัวนี้นะจะเป็นยูโรหกเนาะนะครับช่วงล่างนะครับเราก็พ่นสีให้นะครับแล้วก็เสริมเฟรมนะครับแต่ตัวรถ สีเดิมหมดนะครับตัวเดิมได้สีเดิมหมดเลย <coughs> นะครับแล้วก็มุ้งกี อันนี้เป็นมุ้งกีหนึ่งคิว นะครับเป็นมุ้งกีใหญ่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับหนึ่งคิวนะครับถ้าอุ้มๆก็อยู่ประมาณคิวครึ่งนะครับตัวนี้มุ้งกีใหญ่มากนะครับก็ มุ้งกีมาสวยนะครับระบบฟันต่างๆหนาๆนะครับสวยๆครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับซีลนะครับซีลตัวนี้ไม่มีรั่วเลยนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็เสริมแผ่นชิมนะครับแล้วก็เก็บบูชสลักให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตัวนี้มาสวยมากๆอ่ะเรามาดูระบบภายใน ระบบภายในเก๋งกันดีกว่า นะครับ ก่อนที่จะเข้าระบบภายในเก๋งครับนอกเก๋งก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับบนหัวเก๋งสองดวงนะครับตัวนี้ก็คือติดตั้งมาแล้วครับแล้วก็มีม่านนะครับกันแสงแดดด้วยนะครับนี่ข้างนอกตะแกรงนี่เราทำทำใส่ให้นะครับ ก็มีเพิ่มแค่ตะแกรง อุปกรณ์ภายในนะครับนี่ ภายในก็อย่างที่บอกไปครับด้านในนะครับก็สวยๆแบบนี้ นะครับอึ๊บ มาน้องอาร์ม นี่นะครับ อึ๊บ อุปกรณ์ภายในครับล้างทำความสะอาดนะครับหน้าจอเป็น หน้าจอสัมผัสนะครับอุปกรณ์บอร์ดนี้ยังใหม่เลยนะครับ สวยๆนะครับ เปิดสวิตช์ครับ นะครับถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับถ้ารถยังไม่พร้อมนะครับ ปุ่ม push start ของเขานี่จะเป็นสีแดงนะครับ เราต้องเข้าโหมดของเขาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ่ม push start ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอเขาก่อนนะครับเปิดขึ้นมาหน้าจอเขาก็จะอึ๊บ อยู่ประมาณนี้นะครับเขาจะให้คันนี้นะครับเป็นระบบ password นะครับ ครับก็จะมี เราต้อง เราต้องใส่ password นี่ครับพอเราใส่ password เข้าไปเสร็จเรียบร้อย นะครับหน้าจอเขาก็จะกำลังเด่นล่อมนะครับหรือว่ากำลังปรับ อ่าครับพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับกดโอเค ปึ๊บนะครับโอเคเสร็จนะครับปุ่ม push start ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ เป็นสีไหมอ่าเป็นสีเขียวเราก็พร้อมสตาร์ทกดสตาร์ท อ่าอันนี้ติดเครื่องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น volume คันเร่ง ครับ อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับเพราะว่ากล้องนี้ยังไม่ได้ใส่มานะครับกล้องเรายังไม่ได้ใส่ เอาผมไปกดมันนะ อ่าแล้วก็เครื่องปรับอากาศ ทุกอย่างเป็นจอสัมผัสหมดเลยนะครับ อ่า ครับตัวนี้ยังเป็นจอฟ้าเพราะว่าระบบกล้องนี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะ นะครับ ก็เราจะเลือกดูอะไรเมนูอะไรครับก็จะมีบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto นะครับ เครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับ โทรศัพท์มือถือโอ้อันนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับนี่ระบบ แล้วก็จะมีวิทยุ เสียงนั่นคือวิทยุ เราก็จะเปิดวิทยุทางนี้ ทุกอย่างจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอสัมผัสหมดเลยนะครับ อ่ะเร่งเสียง โอ้เครื่องเสียงเขาไม่ธรรมดาครับ ระบบสตูดิโอสองข้าง ตอนที่ทางกัน
เมื่อไรน้อสิเจอหน้ากัน
อ่า ปิดครับ ครับอ่า ไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างจะควบคุมที่หน้าจอหมดนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เสริมนะครับสมมติว่าท่านจะเข้าอะไรสักอย่างนะครับง่ายๆครับอันนี้ก็จะเป็นจอยนะครับจอยสติ๊กนะครับ ท่านจะเลือกโหมดไหนครับก็กดหมุนเอานะครับก็เหมือนลักษณะตรวจเช็คที่หน้าจอนะครับวิทยุเปิดตรงนี้ก็ได้กด home นี้นี่นะครับก็คือจะเป็นย่นมาไอ แยก ข้างหน้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายครับปิดเสียงนะครับเวลาเพลงเราต้องการโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ที่ปัดน้ำฝนไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างก็จะมีสองระบบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มแต่ ปุ่มแต่นะครับ ปุ่มแต่อยู่ซ้ายมือเหมือนเคยนะครับ ไม่มีปุ่มแต่ครับ ปุ่มแต่ตัวนี้นะครับมันจะมีสองระบบนะครับนี่แต่ท่านจะเป็นระบบปีกธรรมดา กดนี้ครับก็จะเป็นปีกๆอ้าว อ้าวผมปีกไม่ได้ นะครับ กดนี่กดเป็น ปุ่มแต่ นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้นะครับระบบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีม่าน นะครับมีม่าน มีม่านนะครับ แล้วก็ มีหลายแบบครับ โอ้อุปกรณ์เขาดูแลดี ครับที่ปลดล็อกกระจกครับกดตรงนี้นะครับ นี่ครับเวลาท่านจะกระจกขึ้นนะครับกดตรงนี้สองฝั่ง สองฝั่งแล้วก็ข้างบนก็จะมีที่เก็บสัมภาระครับ สองข้างนะครับด้านหลังด้วยอ่ะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้นะครับสักแป๊บหนึ่งอ่ะน้องอาร์มเรา ลองกันแบบคร่าวๆนะครับอึ๊บ อึ๊บโอ้โหเบาะเลื่อนดีมาก โอ้ย เดี๋ยวนะครับ นะครับอันนี้เราจะเร่งอยู่ที่สุด ระบบออโต้ทำงานนะครับ โอ้ control เบาดีครับ โอ้รุ่นใหม่มันดีอย่างนี้นี่เองครับมันนิ่ม โอ้สวิงนี้ พืชดี โอ้ สวิงมันเร็วดีครับเดี๋ยวขอวัดองศาก่อน ดูสวิงครับ โอ้ ใช้ได้ครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับปิดประตูเพื่อจะฟังเสียง ไม่แน่ใจว่าโดนรองเท้าโอ้โดนรองเท้า ขออนุญาตรองเท้าก่อน นี่มีที่ วางรองเท้าให้ด้วยนะครับ <coughs> อ้าว นะครับ <coughs> คือไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับคือไม่ค่อยเสมอ โอ้เร็วดีครับ โอ้ใช้ได้ครับ เร็วดี อ่าเดี๋ยวมาลองต่อกระต่ายดูดิ นะครับ เต่าครับ กระต่าย เต่าครับ กระต่าย อืม โอ้ระบบเขาแน่นอนนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ กิฟ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ นี่ ก็มีที่วางรองเท้าตรงนี้นะครับ เป็นแอ่งผมก็ว่าโยแอ่งทำอะไรที่ไหนได้แอ่งสำหรับใส่รองเท้า เออใช้ได้ใช้ได้ อึ๊บ ครับก็สำหรับ สามสองศูนย์ จี ซี นะครับคันนี้ก็พร้อมที่จะออกเดินทางนะครับตอนนี้จะเดินทางไปยังปราจีนบุรีนะครับคันนี้เป็นของคุณพี่อานนท์นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับได้ดูแลแมคโครคันใหม่ของท่านนะครับตอนนี้กับราคาค่าตัว สองล้านหนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับได้ใหม่ๆแบบนี้รุ่นล่าสุดเลยนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับรุ่นนี้ก็จะมีเข้ามาอีกนะครับจะมีเข้ามาอีกเร็วๆนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ